สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ นี่ซาร่ามาอีกแล้ว วันนี้จะถ่ายตรงคลิปนี้ให้ดูนะ ร้อนมากเลยดูเหงื่อ เนาะเราจะถ่ายคลิป ที่รีสอร์ทที่เราอยู่นะ คะ นี่ เดี๋ยวขอหันกล้องเลยนะ นี่ รีสอร์ทที่เราอยู่นะคะ นี่ นี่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  มืดไหมเอ่ย นี่ นะคะ รีสอร์ทที่เราอยู่เนาะ เราถ่ายบรรยากาศตอน บ่าย 3 โมงให้ดูนะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้เราถ่ายค่ำคืนไปนะ เราถ่ายบ่าย 3ให้ดูนะคะ นี่ รีสอร์ท นี้นะ อยู่เกาะก็อย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ เขาก็ราคา พอใช้ได้นะไม่แพงมากนะ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนนะคะ เนาะนี่ โซน นะคะ นี่ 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 นี่ที่รีสอร์ทที่เราอยู่กันนะ นี่ ดูสิ นี่สวยไหมเอ่ยเพื่อนๆนี่นี่นี่มาดูตรงนี้ สวยไหมคะ ใบเขาเป็นสีเหลืองนะ นี่ ใบเขาเป็นสีเหลืองนะคะ ยอดเขาเนาะ นี่ยอดเขานะคะ เป็นสีเหลืองสวยจังเลยเธอ เธอจ๋า เนาะ ดูอย่างนี้เนาะ นี่ยายกับตาเจอกันอีกแล้วนะทุกปีเลย เรามาเจอกันทุกปีเลยนะ นี่ นะคะที่รีสอร์ทนี้นะ เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกนะ ดูต้นมะพร้าวก็สูงสูง ไม่มีลูกนะเพื่อนๆ โอ้ยพระอาทิตย์ นี่เราจะถ่ายตรงนี้ให้เห็นเนาะ ตรงนี้ที่คาบาน่านะ เมื่อคืนที่ค่ำคืนดู มะพร้าว เยอะเลยนะคะนี่นี่ ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ นี่ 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 นี่ที่รีสอร์ทที่เราอยู่นะ คะ นี่เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันดูน้ำกัน ลูกมะพร้าวไม่มีนะคะ เขาทำให้ ลิงเอาลิงมานั่นแล้วเนาะ นะคะ นี่ ไปดูน้ำกัน นี่พระอาทิตย์ นี่ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะ นี่ดูหาดทรายที่นี่ขาวจั๊วะเลยนะเพื่อนๆ เนอะ นี่ยามอากาศยามบ่ายๆ บ่าย 3 จะ 4 โมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาตอน 6 โมงเราจะดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะเพื่อนๆ พอดีเลยนะคะ เนาะ เด็กเล่นน้ำนี่ เล่น เนาะ นี่ นี่ นะ บรรยากาศนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยไหม สวยไหมเอ่ย นี่นะคะ เกาะกูดจ้า เกาะกูด นี่ รอบๆนะคะ เอาบริเวณมาให้ดูนะคะ ที่เกาะกูดจ้า ที่เราพักเนาะ เดี๋ยวซาร่าจะพาไปอีกข้างนอกอีกนะ นี่ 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 ตรงนี้ข้างหน้าเนาะ หน้านะคะ นี่บรรยากาศจ้า นะ มีฝรั่งเล่นน้ำเต็มเลยนะ เนอะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ คนไทยก็เยอะนะ ช่วงปีใหม่นะคะ นี่ นี่ บรรยากาศจ้าจ้า นี่ มาให้ดูนะจ๊ะ ดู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  ฟ้าใสสวยเลย นี่หาดนะจ๊ะ ดูน้ำทะเลกัน น้ำทะเลใสขนาดไหนเอ่ย ทะเลจ้า ใสเห็นทรายเลยนะ อืบ อืบ นี่ด้านนอกนะคะ ด้านนอกที่ส่องข้างใน อันนี้คาบาน่านะจ๊ะ คาบาน่าค่ะ อันนั้นก็อีกที่หนึ่งนะคะ คาบาน่าค่ะ คาบาน่า คนเล่นน้ำกันนะ ตอนนี้น้ำลงแล้วนะคะ น้ำลงแล้วจ้า พระอาทิตย์ดูสิ สวยไหมเอ่ย ใกล้จะตกแล้วนะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ นี่ นี่จ้า เราดูด้านนอกตรงทะเลนะ เข้ามานะ นะคะ นี่คาบาน่าเกาะกูดนะคะ นะ กลางคืนจะประดับไฟสวยนะคะ นี่เราให้ดูข้างตอนกลางวันกันนะ นี่ดอกไม้ ประดับประดานะ สวยงามเลยนะคะ นี่เรือใบเราก็มีนะคะ นี่ปีที่แล้วเรานั่งแล้วนะ นี่เรือใบเขาก็มีนะ นี่ นี่ก็นั่งยืนพายนะ ก็มีให้เช่านะคะ เป็นชั่วโมงไปเนาะ ฝรั่งก็นั่งอยู่ตรงนี้ นี่ เราเคยนั่งแล้วเนาะ นะคะ นี่ ยามเย็นนะคะ 4 โมงเย็นละ เมื่อกี้บ่าย 3 ตอนนี้ 4 อันนี้ที่เราพักอยู่คาบาน่าเนาะ บรรยากาศเป็นไงคะ เอามาฝากเพื่อนๆ เนาะ นะ ฝากซาร่าเยอรมันชาแนลทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ